ฟู่ฟางซือที่รักของฉัน บางครั้งเธอก็ทำให้ฉันหัวร้อน ฉันโกรธจนเกลียดเธอเลยด้วยซ้ำ รู้สึกเหมือนไม่อยากเห็นหน้าเธออีกเลย รู้ไหมว่าการอยู่กับเธอมันยากลำบากแค่ไหน แต่ฉันรักเธอมาก เพราะงั้น แต่งงานกับฉันได้ไหม ฉันรู้ว่าฉันทำตัวเป็นเด็กๆ ไม่เป็นผู้ใหญ่เอามากๆ และหลายอย่างก็ไม่ได้เรื่อง ทำให้เธอต้องเสียใจอย่างหนักมาก ผู้ชายอะไรวะโคตรน่ารำคาญ แต่ฉันก็อยากใช้ชีวิตที่เหลือ ทำให้ดีที่สุด และพยายามเต็มที่ เพื่อที่จะเป็นผู้ชาย ที่ตัวโต ที่จะคอยรักและปกป้อง เฝ้ารักเธอ ขอโอกาสให้ฉัน แต่งงานกันได้ไหม เธอจะยอมสวมแหวนวงนี้ และใช้ชีวิตที่เหลืออยู่กับผู้ชายโตแต่ตัวคนนี้ไหม
แต่งเลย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 
แต่งเลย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 แต่งเถอะแต่งเลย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 
แต่งค่ะ
เขาบอกแต่งใช่ไหม ว้าวอย่างนี้ใช่แล้ว
สู้ๆนะคะเจียวหน้า
มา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  ระวังระวังนะ
วิ่งแล้ว
เย้
似乎吹翻一切，只剩寂寞肯沉淀。
อ่ะ
เร็วๆหน่อยสิ ตอนฉันใช้เวลาแค่สิบวินาทีเองนี่เธอสามสิบวินาทีแล้วนะ นี่ระวังจักรยานด้วยสิ
นายด้วยเนี่ยขี้ของชัดๆ
ใครว่าช้าง
เฮ้ยจะบ้าตายหนักจริง เฮ้ยหนักมาก
นี่
เฮ้ยหนัก
เธอกล้าตั้งคำถามกับนโยบายสภานักศึกษาเรื่องยุติธรรมเนี่ยนะ
ฉันเปล่านะคุณลิง เทศกาลกีฬากับผีนะสิ ใครมันช่างหาทำเนี่ย ฉันควรจะได้ไปทำงานพาร์ทไทม์
อ่ะอ่ะอ่ะ
คุณหลี่คะ วันนี้พอแค่นี้
เดี๋ยว อะไรเล่า ฉันว่าเราแพ้แน่ เพราะงั้นต้องไปต่อนะ
ฉันไม่ปล่อยให้นายแพ้หรอก
เฮ้ยเอาอย่างนี้ไหมเอ่อพรุ่งนี้ฉันจะไปโรงยิมกับเธอ
ไม่ต้องมาหรอก ฉันลุยเองได้
ฉันอยากขี่หลังต่อแล้ว
ไปเลย
ยอมให้เขาหน่อยยอมให้เขาหน่อยเออเขาชนะหน่อยเออ
จะเป็นลมอยู่แล้ว
เก่งมากเอ้
มาแล้วเอาอันไหนดี อันไหนอันไหนอันไหนอันนี้เหรอ
ยังชอบแข่งขันเหมือนเคยเลยนะ จำที่เราเป็นแฟนกันเพราะการแข่งได้ไหม
ก็ต้องจำได้สิ อยากรู้จังว่าเป็นไอเดียพิเรนพิเรนของใครที่ให้เด็กผู้หญิงมาแบกผู้ชายนี่
ดีใจด้วย
ตอนจับสลากมีการเล่นตุกติกใช่ไหม
ในที่สุด เด็กบ้องอย่างเธอก็กลายเป็นเด็กอ้วนจอมอัจฉริยะ <laughs> โอเคบอกความจริงก็ได้ ฉันจงใจไปขอเกาะอยู่ทีมเดียวกับเธอเอง
นั่นไง ฉันว่าแล้ว เกมพิเรนนั่นแหละ
สภานักศึกษาอนุมัติเกมนั้นอย่างเป็นเอกฉันท์ฉันถึงได้ลากเธอเข้าค่ายฝึกด้วยยังไงล่ะ
แสบจริงๆเลยนะ รู้ไหมว่าฉันชวดงานพาร์ทไทม์ทั้งหมดเพราะเกมบ้าๆนั่นดูกล้ามขาฉันก่อนสิ ฉันแบกนายขึ้นหลังเป็นเดือนเหมือนคนโง่ จ่ายค่าชดเชยมาเลยนะ
ขาเธอใหญ่ตั้งแต่แรกแล้วเหอะ <laughs> ฉันจะอุ้มเธอตลอดชีวิตแทน
ขอคิดดูก่อนนะจ๊ะ
คิดอะไรอีกเล่า
ประธานลีพี่ฟังซือมานี่เร็วของกินจะหมดแล้วนะ
อืมว้าว
ไม่ต้องกินหรอกฉันยอมแบกขึ้นหลังแล้วนะ อย่าดื่มทุกอย่างที่ขวางหน้าสิ
ยินดีด้วยนะที่ชนะนะคะชนแก้วชนแก้วเลย
走了很远才回过头，渗出冰冷的寒流。孤单时候。